พิษโควิด 3 ปีที่ผ่านมาทำให้หนุ่มนิเทศสตูล ผันตัวเป็นเกษตรกรปลูกผักปลอดภัยรายได้งาม หากคุณมีความตั้งใจและมุ่งมั่น ไม่ว่าสิ่งนั้นที่ลงมือทำจะไม่ถนัด แต่เชื่อว่าการขวนขวายเรียนรู้ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้เหมือนอย่างคุณอาหรือนายภัทรนันท์บุญรอด อายุ 27 ปี เกษตรกรหนุ่ม อาศัยอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล เจ้าของบุญรอดไฮโดรฟาร์ม ที่เริ่มต้นทำเกษตรด้วยการปลูกพืชในลังโฟม ก่อนจะค่อยๆเรียนรู้ จนมาถึงวันนี้เข้าสู่ปีที่ 3 แล้ว ของธุรกิจด้านการเกษตร เติบโตมาจนถึง 5 โรงเรือน บนพื้นที่ 1 ไร่ ได้ทำเกษตรแบบระบบโรงเรือน สามารถผลิตผักปลอดภัยส่งลูกค้าทุกวัน วันละ 15 กิโลกรัม ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับหนุ่มสตูลรายนี้ ที่ได้ก้าวเข้าสู่วงการเกษตรกรแบบสถานการณ์บังคับ หลังเรียนจบคณะนิเทศศาสตร์ มาในช่วงพิษโควิด-19 เข้ามาระบาดพอดี หลายงานอย่างที่ตั้งใจไว้ต้องหยุดชะงัก แต่คุณอาหนุ่มสตูลก็ไม่หยุดคิด ก่อนจะมองว่าอาชีพเกษตรกรมีความจำเป็นต่อชีวิต
ผมมองว่าเรื่องเกษตรหรือว่าอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชีวิต เหมือนกับตอนที่ผมจบแล้วเป็นโควิด คือทุกคนเหมือนทุกอย่างมันจะหยุดไปเลยแต่ว่าเรื่องการกินอะไรเงี้ยมันไม่หยุดเพราะว่าทุกคนต้องกิน ผมก็เลยเล็งเห็นเป็นสิ่งที่ผมสนใจว่าถ้าเราทำสิ่งเนี้ย คือมันเป็นอะไรที่มั่นคงด้วย ก็คือมันไม่ตายอะครับเพราะทุกคนก็ต้องกินก็เลยมาสนใจเป็นผักสลัด เพราะว่าตรงนั้นก็เล็งเห็นถึงว่าเป็น สิ่งที่ เป็นเทรนด์ของโลก ข้างหน้าที่คนจะรักสุขภาพกันมากขึ้น
มาวันนี้คุณอาทำเกษตรแบบรับปลูกตามออเดอร์เท่านั้น โดยมีลูกค้าประจำเพียง 9 ราย แต่ติดต่อขอรับผักทุกวัน วันละ 15 กิโลกรัม โดยจะมีการตกลงเสนอขายกิโลกรัมละ 100 บาท ในผัก 8 ชนิดอาทิ กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก ที่ขายดีที่สุด ส่วนบัตเตอร์เฮด กรีนบัตเตอร์เวีย คอส ผักเคล ฟิลเล่ ก็มีการปลูกตามออเดอร์ลูกค้า มีรายได้เฉลี่ย 30,000 ถึง 45,000 บาท
ทางเกษตรอำเภอนะคะก็ได้เข้ามาแนะนำนะคะในเรื่องของการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะเพื่อป้องกันในการเกิด โรครากเน่าโคนเน่านะคะแล้วก็แนะนำให้น้องนะคะ ปีหน้านะคะสมัครเข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer นะคะเพื่อ เข้าโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีระดับจังหวัดนะคะค่ะ
สำหรับแปลงผักของคุณอาใช้ระบบปิด ปลูกในโรงเรือนจำนวน 5 โรงเรือน สภาพอากาศร้อนจัดและฝนเยอะ ทำให้ต้องเรียนรู้และศึกษา ทำความรู้จักพืชชนิดนี้ และขณะนี้ก็กำลังทดลองปลูกนอกโรงเรือน ว่าจะมีแมลงหรือปัจจัยอย่างอื่นที่มีผลต่อผักหรือไม่ หากไม่มีก็พร้อมจะขยายพื้นที่ปลูกเพิ่ม เพราะต้นทุนจะได้ถูกลงด้วย และอนาคตจะใช้ระบบสมาร์ทโฟนเข้าควบคุมน้ำ ปุ๋ย โดยผักสลัดใช้เวลา 40-45 วัน ก็ให้ผลผลิตแล้ว เมื่ออาชีพนี้อยู่ตัวแล้ว คุณอาก็อยากส่งต่อให้กับพ่อแม่เป็นคนดูแลต่อ และตัวเองก็อยากตามหาฝันกับอาชีพที่เรียนมาวิชาเอกภาพยนตร์ คณะนิเทศศาสตร์ เพื่อตามความใฝ่ฝัน แต่หากท่านใดสนใจอาชีพปลูกผักสลัดนี้ คุณอาก็ยินดีจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดต่อสอบถามได้ที่ 0632042636 ส่องใต้นิวส์รายงาน